ธรรมะจากพระโพธิสัตว์กวนอิม จงรู้สึกขอบคุณโอกาสที่ได้รับ โอกาสไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ล้วนแล้วแต่เป็นบุญกุศลทั้งสิ้น คนชั้นสูงสนใจธรรมะ คนชั้นกลางสนใจการงาน คนชั้นต่ำสนใจชื่อเสียงและทรัพย์สินสมบัติ ความจำเป็นของเรานั้นมีไม่มาก แต่ความอยากสิ มากเหลือเกิน ความสำเร็จและการบรรลุผล ไม่ได้วัดกันที่ความมั่งคั่งอัครฐาน การมียศศักดิ์ตำแหน่ง แต่อยู่ที่การทำจนสุดความสามารถเป็นสำคัญ อันเป็นการทำเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ก่อนที่จะเปิดปากพูดออกไป ต้องคิดใคร่ครวญให้ดีเสียก่อน จุดประสงค์ไม่ใช่ให้หยุดพูด แต่ให้พูดด้วยความระมัดระวังมากขึ้น อดีตผ่านพ้นไป อนาคตเป็นเพียงความฝัน ปัจจุบันสำคัญที่สุด เราทุกข์เพราะเราไม่เคยอยู่กับปัจจุบัน และปล่อยให้ปัจจุบันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ จัดการกิจการงานด้วยปัญญา ปฏิบัติต่อผู้คนด้วยเมตตากรุณา วิธีเพิ่มบุญให้ทวียิ่งขึ้น สำนึกถึงบุญที่มีอยู่ ถนอมบุญ บำรุงบุญ สร้างบุญให้มี ถ้ามันฝึกหัดทัศนคติในชีวิตประจำวัน เมื่อถ้าฉันได้อะไรตามต้องการมันก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ก็จะช่วยเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นสุขได้ และจะมีชีวิตอยู่อย่างสุขทีเดียว จงอุทิศตัว ทำงานอย่างเต็มที่ไม่เกี่ยงงาน หลังจากที่ประสบ กับความลำบากเข้านั่นแหละ คนเราถึงจะถูกกระตุ้นให้มีพลังบากบั่นสู้ชีวิต การมีชีวิตสร้างสรรค์ และอ่อนน้อมถ่อมตนจึงมั่นคง การมีอัตตายิ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งไม่มั่นคง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ จึงสามารถแบกภาระใหม่ได้อีก ผู้ที่มีอิสระอย่างแท้จริง ก็มีแต่คนปล่อยวางได้ และแบกภาระใหม่ ด้วยใจสงบเท่านั้น บำรุงกายและใจให้ผ่อนคลาย การทักทายผู้คนด้วยรอยยิ้ม การผ่อนคลาย จะช่วยให้กายใจมีสุขภาพดี การยิ้มแย้มอยู่เสมอ ช่วยส่งเสริมการผูกไมตรี ค้นพบจุดอ่อนในตัวเองมากเท่าใด ก็จะพัฒนาตนเองได้เร็วขึ้นเท่านั้น ขณะเดียวกัน ก็จะรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นด้วย คุณค่าของชีวิตคนเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีอายุยืนยาว แต่อยู่ที่ว่า จะเสียสละให้มากได้อย่างไร ผู้ที่มีเมตตากรุณาย่อมไม่มีศัตรู ผู้มีปัญญาย่อมจะไม่เกิดทุกข์ ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ นับว่าดีที่สุดแล้ว ถ้ามีมากกว่านี้แล้ว ยังไม่รู้จักพอ ก็ไม่ต่างอะไรกับคนยากจนเข็ญใจ ยุ่งแต่มีความสุข เหนื่อยแต่เบิกบานใจ ความหมายของชีวิต คือการรับใช้ คุณค่าของชีวิต คือการให้การรู้คุณและตอบแทนคุณนี้ เป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐาน การทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น ก็จะกลับเป็นประโยชน์สำหรับตนเอง เมื่อใดที่ได้โอกาสดี เมื่อนั้นเราจงชื่นชมยินดี ปลุกกำลังใจและเรียนรู้ จากสิ่งที่ดีนี้ ด้วยความถ่อมตน